สรุปงาน Major Defect นะครับ ระดับน้ำนะครับ ระดับน้ำที่ท่วมสูงมิดท่อน้ำออกนะฮะ น้ำขังในตัวท่อที่ออกมาจากชักโครกที่จะลงสู่ถังดอสนะฮะ แสดงว่าระดับถังเนี่ยต่ำนะครับผม ความสะอาดนะครับ พวกเศษขี้ปูนอะไรต่างๆนะฮะที่อยู่ในท่อนะฮะอันนี้ก็ความสะอาดเหมือนกัน ระดับน้ำนะครับ ล้นนะครับ ไม่ตัดนะครับ ตัวนี้ไม่ตัดนะครับ ผมผมต้องปิดวาล์วไว้นะฮะ แล้วก็แตกร้าวร้าวร่อนนะครับผม ทาสีใหม่เก็บรอยร้าวทาสีใหม่นะครับ ตัวไหนที่ร่อนต้องสกัดและก็ฉาบใหม่นะครับผม ด้านข้างก็เหมือนกันนะครับ ร้าวร่อนนะครับ สกัดออกฉาบใหม่ในจุดที่ร่อนนะครับผม อันนี้จะแตกร้าวโดยรอบแตกร้าวเป็นลักษณะลายงาแล้วก็ร่อนนี่ฮะ แตกร้าวเป็นลายงานะฮะทั้งผืนนะครับผม อ่าแล้วมีเรื่องสำคัญที่เป็นเมเจอร์อีกเรื่องนึงก็คือ น้ำซึมนะฮะจุดนี้นะฮะจุดนี้จุดนี้จุดนี้นะครับ น้ำซึมนะครับผม น้ำรั่วเฟรมนะครับ ปรับระดับดินปลูกหญ้านะครับ เก็บสีรั้วนะฮะ เป็นสนิมนะครับผม สีรั้วเป็นสนิมรูล็อกล็อกไม่สะดวกนะครับผม ความสะอาดในบ่อพักนะครับผม นี่เหมือนกัน ความสะอาดพวกเศษทรายนะฮะ งานที่ไม่เรียบร้อยชุดนี้นะครับ เก็บปิดบล็อกปิดสายไฟ เก็บสายไฟให้ดีนะครับผม งานแตกร้าวทั่วไปนะครับ มีพื้นทางเข้าบินหน่อยนะฮะแล้วก็ ปลูกหญ้าอะไรเงี้ยครับ เก็บสีรั้วเก็บสีอะไรนะครับ อันนี้จะเป็นเก็บรอยแตกร้าวทั้งหมดนะฮะ แตกร้าวตามหน้าคานต่างๆนะฮะ โอเคเดี๋ยวดูพาไปดูภายในบ้านฮะ น้ำรั่วน้ำซึม น้ำรั่วนะครับรั่วมาจากแนวนี้นะครับเฟรมบุบ บิ่นนะครับ นะครับเฟรมบุบมันอาจจะมองผ่านกล้องแล้วมองไม่เห็นนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดว่า มองด้วยตาเปล่านี่ น้ำรั่วนะฮะแนวน้ำรั่วตรงนี้นะครับผม พวกนี้ก็เหมือนกันนะฮะเก็บเฟรมใส่อุปกรณ์เฟรมไม่ครบนะครับมันต้องมีฝาปิดอีกตัวหนึ่งนะฮะ ตัวนี้นะครับผม แล้วก็ น้ำซึมจุดนี้นะครับ น้ำซึมจุดนี้นะครับแล้วก็น้ำรั่วก๊อกจุดนี้นะฮะขอท่อจุดนี้นะฮะ มุมผนังเลื้อยนะครับเก็บสีมุมผนังเลื้อยกระเบื้องร่อนนะครับ ร่อนในระดับที่มันแบบ กดแล้วยุบลงไปได้ครับ ร่อนเยอะนะครับอันนี้ร่อนเยอะนะครับมุมผนังเลื้อยนะครับ บานใต้บันไดปิดไม่ได้นะครับ นะฮะ ปิดไม่ได้นะครับยังโผล่มาอยู่นะฮะ หลอดไฟไม่ครบ นะฮะ มีแต่ขานะฮะ ในห้องเก็บของ ไม่ใช่ไม่ใช่ห้องเก็บของครับเป็นห้องนอนเล็กนะฮะก็มีกระเบื้องร่อนนะครับผม เก็บเฟรมอะไรทั่วไปนะฮะเก็บรอยแตกร้าวนะครับผม แล้วก็ในส่วนของห้องน้ำ นะฮะ บานประตูปิดไม่สะดวกนะครับ ปิดไม่สะดวก แล้วก็ ล็อกไม่ได้นะครับผม น้ำขังบริเวณนี้นะครับน้ำขังบริเวณนี้นะครับ แนวผนังเอียงด้วยครับพอเราเปิดน้ำเสร็จปุ๊บเนี่ย น้ำมันจะไม่ตัดนะครับตัวนี้นะฮะต้องปรับวาล์วตัวนี้ใหม่นะครับ ความสะอาดเศษทรายอยู่ในท่อทำให้ท่อตันนะครับผม เก็บจบงานไม่เรียบร้อยนะครับบริเวณนี้ ขอบกระจกประหลอดหายนะครับขอบคมไม่ได้ลบคมนะฮะ งาน ผิวผนังนะครับ ไม่เรียบ สีด่าง นะฮะแล้วก็พื้นยุบพื้นยวบนะฮะพื้นยุบพื้นยวบนะฮะยุบยวบนะครับ พื้นยุบพื้นยวบหลอดไฟไม่ติดหนึ่งดวงนะครับ นี่ก็ยุบยวบเหมือนกันฮะ นี่ยุบยวบยุบยวบยุบเยอะนะฮะช่วงนี้ แล้วก็เก็บความชื้นนะฮะ ความชื้น ตัวใต้บัวนะฮะ นะฮะ เก็บความชื้นตัวใต้บัว มันจะซึมมาจากข้างนอกหรือรอยเจาะ ฝังบัวขอบหน้าต่างนะห้องนอนเล็กอีกห้องหนึ่งนะฮะ น้ำซึมมุมนี้นะครับ อันนี้เฟิร์ดนะครับปรับทุกตัวนะครับ แล้วก็เนี่ยฮะ รอยน้ำรั่วซึมจากบัว แล้วมันก็จะวนเข้าหาหน้าต่างนะฮะ ตรงนั้นก็จะเป็นรอยแตกร้าวทั่วไปนะครับ รอยแตกร้าวมุมผนังนะครับ โอเคบานประตูลอย นะฮะสูง ห้องน้ำความสะอาดเศษทรายนี่นี่ต้องมาไล่เคลียร์เพราะว่าน้ำไม่ออกเลยครับพวกเศษทรายเข้าไปตันหมดนะฮะกระเบื้องบิ่นนะครับผม แล้วก็มีกระเบื้องร่อนนะฮะ ความสะอาดยาแนวบานประตูปิดไม่สะดวกนะฮะ ตรงนี้อุปกรณ์ พวกนี้ นะฟืนยุบฟืนยวบทั่วไปนะฮะอันนี้แนวโคมไฟเอียงไม่ตรงนะครับแนวโคมไฟเอียงไม่ตรงนะครับความสะอาด น้ำรั่วจากทางด้านนี้นะฮะมุมนี้นะครับแล้วก็บานประตูเบียดวงกบนะครับกระเบื้องร่อนที่ปรับระดับนะครับผมปูนปรับระดับร่อนนะฮะ ภายนอกเขาเก็บรอยแตกร้าวนะฮะ อย่างที่บอกไปแล้วเก็บรอยแตกร้าวสี นะครับสีราวระเบียง นะครับ งานบนหลังคา ไม่ ได้มีอะไรเยอะครับก็คือ เดินท่อเรียบร้อยนะครับติดฟอยล์เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวมีรูปถ่ายยืนยันชัดเจนนะครับเพียงแต่ว่าปิดพวกนี้ให้เรียบร้อยนะครับความสะอาด นะครับความสะอาดแผ่นใสของหลังคานะฮะ โดยรวมประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ